วันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมสามัญ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะผู้บริหาร อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ การกีฬาและสุขภาพ คณะศิลปศาสตร์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมพระบดีสอง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่